สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ Flower&Garden by Ponchanok นะคะ วันนี้ พาพี่น้องมาดูบอนสีค่ะ ต้นนี้มีชื่อว่าม่านนางพิมพ์นะคะ ม่านนางพิมพ์ที่ มี เอกลักษณ์ของเขานะคะม่านนางพิมพ์ก็คือความ บางของใบ นะคะ มีกระดูกสีแดงนะคะมีพื้น นะคะมีพื้นสีชมพูอ่อนนะคะมีขอบเขียวค่ะ สะดือนี่สะดือนะคะตรงกลางคือสะดือสวยนะคะนี่คือเสน่ห์ของม่านนางพิมพ์นะคะเขามีหลอดใหม่ขึ้นมาค่ะแตกใบใหม่กว่าจะกลางนี่ได้เป็นอาทิตย์นะคะนี่เนี่ยกว่าจะกลางออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ นะเป็นอาทิตย์เลยนะคะเขาเป็นผู้หญิงค่ะเขาเป็นผู้หญิงสวย นะคะค่อยๆคลี่ใบออกนั่นเอง นะคะนี่คือ อันนี้ ห้องขาว จะห้องเฮานะคะใบอ่อนขึ้นมา สีเริ่มสวยค่ะต้นอ่อนด้านล่างนะคะ กอนี้ค่อนข้างแน่น เห็นไหมคะ อันนี้ฝังหัวใหญ่หัวเดียว ก็เลยค่อนข้างแน่นนะคะอันนี้สีเข้มสวย ต้นนี้ สีเข้มสวยค่ะ นะคะสีเริ่มมาแล้ว แล้วก็กอแน่นค่ะเห็นไหมคะ ค่ะวันนี้ จะพามาชมมีหัวบอนสีขายไหม นะคะ ก็คุณครูก็เลย วันนี้จะมาดู ค่ะหัวข้อวันนี้นะคะ บอนสีพักต้นคุณครูก็ข้องใจแล้วก็พอดีว่าอยากเปลี่ยนดินนะคะ อยากใส่เพิ่มธาตุอาหารให้เขา นะคะก็เห็นตรงนี้ค่ะ เป็น หงสุวรรณทั้งหมดนะคะ มี ผู้ติดตามนะคะถามว่าคุณครูมี หัวบอนจำหน่ายไหม นะคะช่วงนี้ รู้สึกว่าบอนสีจะค่อนข้างมีราคานะคะตอนนี้คุณครูมีแต่เก็บสะสมค่ะ เก็บสะสมแล้วก็มี ขยายพันธุ์เพื่อเพิ่มจำนวนให้มากขึ้นนะคือการผ่าหัวนั่นเองนะคะ6กระถางที่เป็นหงสุวรรณทั้งหมดเลยนะคะ ที่เขายังมี ต้นอยู่นะคะ เป็นบอนสีที่สวยมากฝังดินอยู่ใต้ดินเนี่ยค่ะ เป็นอย่างไรนะคะ วันนี้จะพามาดูค่ะ ค่ะ มาดูกันค่ะ บอนสี ที่พักต้นได้เกือบ2 เดือน วันนี้จะมาดูหัวค่ะ ก็แค่เทคว่ำออกนะคะ ดินก็ยังสมบูรณ์อยู่นะคะ แต่ก็อยากเปลี่ยนให้ เรามารื้อ ข้อเสียของการปลูกบอนค่ะ นะคะไม่มีเลย เน่าเลยค่ะ กระถางนี้เน่าเลย หัวเน่าหายไปหมดเลยค่ะนะคะ ทั้งกระถางเลย ก็แสดงว่า พักหัวไปนานแล้วคุณครูไม่ได้เอาหัวขึ้นค่ะ ทำให้เน่า มาดูกระถางต่อไป กระถางนี้จะมีไหม ความ ดีเลย ตัดจอมนะคะ แบ่งหัวไปปลูกแล้วขยายพันธุ์แล้วนะคะ ก็ฝังเราก็ ล้างน้ำค่ะ ล้างน้ำให้สะอาด ผึ่งลมให้แห้ง แล้วก็ลงกระถางใหม่ค่ะ หัวนี้ กระถางต่อมากระถางที่3ค่ะ จะมีเศษซากเหลืออยู่ไหมหนอ อันนี้ก็ยังพอได้ค่ะ หัวที่ตัดจอมเหมือนกันนะคะ ก็ แช่น้ำไว้ก่อน กระถางต่อไป เหลืออะไรให้เราบ้าง นี่คือเป็น เขาเรียกว่าตะขาบน้อยที่มีอยู่ในดินเนี่ย เป็นการปลูกต้นไม้ที่ นะคะ ต้นนี้ยังอยู่ค่ะ เป็นตัดจอมเหมือนกันนะคะ ตัดจอม แบ่งหัวออกไปเพื่อผ่า นะคะผ่า ขยายพันธุ์ ก็ กระถางนี้หัวใหญ่ค่ะ หงสุวรรณ หน่อเริ่มแตกใหม่นะคะ ทำเช่นเดิมก็คือ ล้างน้ำให้สะอาด ได้หลายหัว โอ้ นี่ อุ้ยตัวอุ้ยขอโทษ หักเลย หักคามือเลย แม่มือเบา มือหนักไปนิดนึง นะคะ หงสุวรรณค่ะ นี่คะ โอ้ยสงสารเลย สาวไปสาวมาก็เจอเหมือนกันนะคะ แง่งที่หักออกมาเดี๋ยวเราก็ปลูกได้ค่ะ นี้นะคะ เราไม่ได้ทิ้งนะคะ เราก็แค่ ผสมดินใหม่ให้เขาใส่ใบก้ามปูเพิ่ม นะคะ เป็นดินที่ ล้วนแล้วค่ะนี่ล้วนซุยเลยค่ะนะคะล้วนซุยเลย น่าจะเป็นใบก้ามปูล้วนๆนะคะ ครั้งที่แล้วที่ครูทำไป ก็ย่อยสลายล้วนซุยดีมากนะคะ ก็น่าจะมีธาตุอาหารอยู่เพียงแต่ว่าเราก็เพิ่มปุ๋ยคอกให้เขาแล้วก็เพิ่ม ใบก้ามปูที่เราหมักอีกทีนะคะ ก็ ละเอียดดีค่ะนะคะละเอียดเป็นใบก้ามปูที่หมักนานมากแล้วก็ละเอียดแล้วเหมาะกับการที่จะเพาะเมล็ดได้เลยนะคะ ใครที่จะเพาะเมล็ดนะคะ ใบก้ามปูหมักละเอียดนะคะ เพาะเมล็ดได้เลยจะขึ้นได้ 100% เลยทีเดียวแป๊บหนึ่ง ค่ะมาดูบอนสีที่เอาออกจากกระถางเมื่อกี้นะคะ เราล้างน้ำให้สะอาดค่ะนะคะ มีเขี้ยว รอบๆหัวนะคะ อันนี้หัวค่อนข้างใหญ่เท่ากับเหรียญใหญ่กว่าเหรียญ10ค่ะ นะคะ ใหญ่กว่าเหรียญ10เราก็ล้างให้สะอาด นะคะ แค่สลัดน้ำสลัดกับน้ำนะคะ เราจะไม่ใช้นิ้วถูค่ะ เพราะว่าเขี้ยวค่อนข้างเยอะเดี๋ยวเขี้ยวจะหักนะคะ เสร็จแล้วเราก็พักใส่ตะกร้าไว้ค่ะ เลย จะมีหน่อแตกออกมาที่ นะคะสะอาดขึ้นเลย เคี่ยวแค่นี้ก็ต้นสวยแล้วค่ะนะคะ เคี่ยวรอบหัว และ เรา ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9ค่ะตอนนี้คุณครูก็เตรียมดินไว้แล้วค่ะ นะคะ ก็ใส่ ดินเดิม ใส่ใบก้ามปูหมักนะคะแล้วก็ ใส่ปุ๋ย ขี้วัวแห้งนะคะใส่เข้าไป ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราตอนช่วงเย็นๆแค่ปุ๋ยขี้วัวให้เขานะคะนี่ปุ๋ยขี้วัวแห้ง นะคะในวันนี้หัวข้อในวันนี้ บอนสีพักตัว เป็น อีกวันค่ะ ที่ หรือ หรือกระถางบอนสีนะคะ ก็เกือบจะทั้งหมดค่ะ ได้พักต้นไปนานเกินก็เลยได้รื้ออีกรอบหนึ่งว่าจะเป็นยังไงค่ะ เห็นไหมคะรอยเน่า แผลเน่า ลึกเข้าไปถึงเนื้อใน นะคะก็รอบหัวเลยทีเดียวถ้าเราเอาขึ้นตั้งแต่แรกนะคะ ก็จะเป็นผลดีมากกว่านะคะถ้าขึ้นตั้งแต่แรกก็จะหัวน่าจะใหญ่กว่าหัวเหรียญ10นะคะ อันนี้ ตัดสินใจเอาขึ้นเช่นเดียวกันเห็นไหมคะ ก็มีเขี้ยวขึ้นรอบตาค่ะ เห็นไหมคะ มียอดเริ่มแตกใหม่ ยอดหักไปนิดนึงด้วย ก็ พยายาม ดูต้นนี้ค่ะต้องเอาขึ้นเพราะว่าเขากำลังจะพักต้นเช่นเดียวกันหัวนิดเดียวนะคะ ได้เกือบร้อยแล้วค่ะนะคะก็ยังตัดสินใจว่าจะผ่าหรือไม่ผ่าในนี้เห็นที่เห็นอยู่นะคะ ที่เห็นอยู่ก็จะมีกวนอิม มีจอมทัพ มี บ่อเงิน นะคะมีอัมพันธ์ มีอะไรอีกไก่สุดสงวน ม่านนางพิมพ์นะคะในหัวนี้หัวใหญ่ ดีที่เอาขึ้นก่อนนะคะหัวตัดจอมไว้ตั้งแต่ครั้งที่แล้ว เดี๋ยวนะองคุลิมานค่ะ องคุลิมาน เพราะว่าต้นใหญ่ หัวใหญ่กว่าเขาค่ะสวยมากโอเค อันนี้ยังไม่รู้ว่าอะไรค่ะนี่น่าจะเป็นหงสุวรรณค่ะ หัวใหญ่หงสุวรรณแน่ๆเลย นะคะก็มีอยู่น่าจะได้เอาไว้เป็นแม่พันธุ์นะคะ แบบนี้หัวใหญ่ๆแบบนี้ก็จะพยายามเอาไว้เป็นแม่พันธุ์ จริงๆก็ต้องคัดออกค่ะต้นไหนที่มีหน่อเนี่ยคุณครูก็เลยลืมเขย่าเลยปรากฏว่ายอดหักเลยนะคะ ต้นไหนที่มีหน่อก็แยกออกมานิดนึงแล้วกัน หัวเล็กหัวน้อย หัวเล็กหัวน้อยนี่ถ้าได้ขึ้นมานี่สวยเลยทีเดียวค่ะนะคะลงดินใบดินหมักใบก้ามปูนะคะ ซึ่งวันนี้ พักไว้ค่ะ วันนี้ได้งานอะไรบ้าง หรือกระถางค่ะ เป็นดินที่อยู่ในสภาพดีนะคะใบก้ามปูหมักอย่างดีเลยค่ะ ขี้วัวนะคะมีดินน้อยน้อยมากที่จะมีดินนะคะเดี๋ยวจะต้องเขี่ยตากแดดนะคะเพราะว่า หูเห็นแมลงเต็มไปหมดเลยนะคะ ทั้งไส้เดือนนะคะทั้ง ตะขาบทั้งเพลี้ยนะคะกิ้งกือตัวเล็กตัวใหญ่มีหมดกระหอยทาก มีกองใหญ่มากนะคะ กองใหญ่มากคือสองกองนี้ เหนื่อยมากเลยตั้งแต่เช้านะคะมาใหม่ บอนรุ่นนี้ ย้ายมาเพื่อที่จะเติมน้ำให้นะคะ นี่หงสุวรรณค่ะหงสุวรรณ หงสุวรรณนะคะ นี่ก็หงสุวรรณค่ะ นางไหมตัวนี้ค่ะ ป้ายสวยด้วย